สวัสดีค่ะ ดิฉันจันนภา สูนจันทร์ และนี่คือคิดดีที่นี่ดาราพอดแคสต์ เรื่องราวดีๆของการคิดที่จะมาบอกเล่าให้คุณว้าวไปด้วยกัน ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ประจำปีการศึกษา 2564 ของโรงเรียนดาราวิทยาลัยนะคะ ซึ่ง EP แรก EP นี้เรามาพูดคุยกันถึงเรื่องของการเรียนการสอนออนไลน์นะคะ ในสถานการณ์ปัจจุบันนี้นะคะ เราก็จะเห็นว่าการศึกษาหลายๆแห่งเนี่ยยังหันมาใช้ระบบการเรียนการสอนผ่านระบบออนไลน์ในรูปแบบต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการใช้ระบบห้องเรียนเสมือน การประชุมออนไลน์ รวมไปถึงการที่ให้นักเรียนส่งการบ้าน ผ่านการอัดวิดีโอ แล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆมาแชร์ในห้องเรียนนะคะ ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้เนี่ยเราต้องยอมรับว่าเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างใหม่สำหรับผู้เรียนแล้วก็ผู้สอนหลายๆคนนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาพูดคุยในมุมมองของดาราวิทยาลัยที่เราก็มีการจัดการเรียนการสอนในระบบออนไลน์เช่นกัน ก็มีแขกรับเชิญ2ท่าน ทั้งในฝั่งคุณครูแล้วก็ฝั่งนักเรียนจะมาแบ่งปันแล้วก็พูดคุยกันในเรื่องของการสอนออนไลน์ค่ะ ท่านแรกนะคะ ก็ได้แก่อาจารย์ประดิษฐ์ยานะค่ะ ขอเสียงอาจารย์ประดิษฐ์หน่อยค่ะ
ครับผมสวัสดีครับครูประดิษฐ์นะครับสอนวิชาสังคมนะครับชั้นม.3 กับม.4 ครับผม
ค่ะ แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะคะ เป็นตัวแทนนักเรียนนะคะ จากระดับมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะ น้องแพ็คนะคะ ประธานนักเรียนปีการศึกษา 2563 น้องแพ็คแนะนำตัวหน่อยลูก
สวัสดีค่ะ แพ็คสลิสาจิมณีปีนี้อยู่ม.6 แล้วค่ะ
นะคะ ม.6 แล้วนะคะลูกเนาะ ก็เป็นปีสุดท้ายของปีการศึกษานะคะ เอาละค่ะ เรามาเข้าสู่ประเด็นคำถามที่เราจะพูดคุยกันนะคะ ที่เราจะแบ่งปัน แล้วก็แชร์ให้กับเพื่อนๆฟังเรื่องเกี่ยวกับการเรียนการสอนออนไลน์เนาะสิ่งแรกที่ครูอีทอยากจะชวนทั้งสองท่านคุยนะคะ พอเราพูดถึงเรื่องของการเรียนออนไลน์ หรือการสอนออนไลน์เนี่ย ทั้งสองท่านรู้สึกอย่างไร แล้วก็คิดอย่างไรกับการเรียนการสอนออนไลน์นะคะ จะเป็นท่านไหนตอบก่อนดีเอ่ย
เดี๋ยวขอเป็นของคุณครูก่อนละกันนะครับผม
โอเคค่ะ
ก็จากที่ผ่านมานะครับก็พบว่าการสอนออนไลน์ครั้งเนี้ยนะครับจะเป็นครั้งที่2นะครับซึ่งทางโรงเรียนดาราวิทยาลัยนะครับได้เริ่มมีการสอนออนไลน์ครั้งแรกนะครับในปี2563นะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งใหม่ที่ ครูทุกคนในโรงเรียนนะครับก็ต้องมาปรับตัวแล้วก็เรียนรู้สิ่งใหม่เหล่านี้นะครับเพราะว่า รูปแบบการสอนเนี่ย นักเรียนจะอยู่ที่บ้านใช่ไหมครับแล้วคุณครูก็สอนผ่านทางช่องทางออนไลน์ถูกต้องไหมครับ ครูบางคนก็ยังไม่มีความรู้ส่วนผมก็ถือว่าเป็นความรู้ใหม่เหมือนกันนะครับ
อืม
แล้วในส่วนของชั้นม.ต้นเนี่ยครับก็คือ ปีที่แล้วเนี่ยนะครับก็จะให้ มีการแบ่งเป็นภาคเช้ากับภาคบ่ายนะครับเลยทำให้ในหนึ่งวิชาเนี่ยนะครับ จำเป็นจะต้องแบบมีครูหลายท่านนะครับมาช่วยในกลุ่มสาระนะครับช่วยกันนะครับ แล้วทีนี้คือ ใน ในส่วนของช่วงเวลาเนี่ยนะครับ มันก็มีกินคาบเวลาค่อนข้างที่จะนานนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
เราจะมีเทคนิควิธีการยังไงที่จะสอนให้นักเรียนเนี่ยไม่น่าเบื่อ
อืม
นะครับ เพราะว่าสอนเนี่ยจะเป็นสอน ยกชั้น พร้อมกันเลยเงี้ยครับ
นักเรียนทุกคนเข้าเรียนพร้อมกันใช่ไหมคะมันก็เลย
ใช่ครับใช่ครับ
ทำให้คุณครูรู้สึกกังวลเบาๆแหละว่า1คือเป็นสิ่งใหม่2 คือเอ๊ะจะทำยังไงนะที่จะทำให้นักเรียนสนใจในการเรียนการสอนของเราแล้วก็ประกอบกับข้อจำกัดเรื่องของตารางเรียนก็ดีหรืออะไรก็ดีต่างๆเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ทีนี้เรามาฟังมุมมองของนักเรียนบ้างลูกลูกรู้สึกยังไงพอพูดถึงเรียนออนไลน์นะคะ
ค่ะเมื่อพูดถึงเรียนออนไลน์นะคะสิ่งแรกในมุมมองหนูก็คือเราก็รู้สึกกังวลว่าการเรียนออนไลน์มันจะเหมือนกับการเรียนที่โรงเรียนแบบจริงๆหรือเปล่าค่ะ
อืม
ก็เกิดคำถามมากมายคือเต็มหัวไปหมดเลยค่ะว่า มันจะเรียนรู้เรื่องไหมจะเหมือนกับที่เรียนที่โรงเรียนไหมเราจะแบบสามารถเรียนที่บ้านได้ดีจริงๆหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อาจจะมีความคาดหวังเล็กๆว่าเออการเรียนที่บ้านเนี่ยจะมีประสิทธิภาพเท่ากับการเรียนที่โรงเรียนค่ะ
อืม อันนี้เป็น นักเรียนบอกความคาดหวังมาแล้วด้วยว่าเขาคาดหวังนะว่าเรียนที่บ้านเนี่ยจะเหมือนกับการเรียนที่โรงเรียนไหม อาจารย์ประดิษฐ์คิดเห็นยังไงบนความคาดหวังของนักเรียนและตัวครูล่ะคาดหวังอะไรกับการเรียนที่บ้านของนักเรียนบ้าง
คือยอมรับว่าอันนี้เป็นสิ่งใหม่จริงๆครับครูอีทครับ
ค่ะ
เลยทำให้ครูจะต้องมีการพลิกในรูปแบบของกระบวนการสอนใหม่ครับ
อืม
อย่างเดิมที่เคยทำกิจกรรมการเรียนการสอนที่ให้เรียนออกแบบไว้นะครับ เป็นทีมทำร่วมกันในห้องเรียนเวลาเปิดเทอมนะครับ แต่ตอนนี้สื่อบางอย่างเนี่ยมันใช้ไม่ได้ครับเพราะว่าตัวนักเรียนเนี่ยอยู่ที่บ้าน
อืม
ก็เลยทำให้ครูเนี่ยต้องมีการคิดออกแบบแล้วว่ารูปแบบไหนเนี่ยที่มันจะเหมาะสมกับการเรียนออนไลน์ ที่นักเรียนเนี่ยเข้าถึงแล้วก็เข้าใจเนี่ยได้ง่ายมากขึ้น
อืม
นะครับ เพราะว่า แค่โดยปกติแล้วเนี่ยเวลาที่ครูถามนักเรียนมีใครสงสัยไหมครับ แค่เรียนในห้องเรียนบางคนก็ยังไม่กล้าตอบ
อืม
นะครับ แล้วมันจะมีวิธีการยังไงที่ครูจะกระตุ้นให้นักเรียนเนี่ย ในส่วนของเนื้อหาที่ไม่เข้าใจเนี่ยกล้าถามครูนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เลยทำให้ครูต้องมีการคิดครับ หนึ่งในนั้นที่ทางกลุ่มสาระเราได้มีการคุยวางแผนกันเนี่ยก็คือ เราหยิบไอเดียในเรื่องของการขายออนไลน์มาครับ
อืม
หมายความว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสื่อที่เป็นกระดิ่งขายออนไลน์เนี่ยนะครับหรือ
ค่ะ
ช่วงปีก่อนนะครับ เหมือนจะมีอาบังที่เขาขายของออนไลน์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็หยิบเทคนิคตัวเนี้ยลงมาพูด ก็ถือว่าใช้กระตุ้นความสนใจให้เรียนเนี่ยอยากจะเข้ามาฟังเข้ามาเรียนว่าวันนี้ครูจะมีวิธีการจูงใจยังไง ชักชวนยังไงให้มีความน่าสนใจครับ
เรียกได้ว่าต้องมีกลยุทธ์เพิ่มเติมมากขึ้นเนาะค่ะ
รวมทั้ง ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ แล้วก็สื่อที่ใช้เนี่ย ตอนแรกที่ใช้กันเนี่ยก็คือจะเป็น YouTube ครับ แต่ปรากฏว่า มีปัญหาครับก็คือสัญญาณกระตุก delay นะครับเพราะนั้นครูก็ต้องมีการปรับหาสื่ออย่างอื่นเทคโนโลยีอย่างอื่นเข้ามาใช้นะครับในการประกอบการเรียนการสอน
ค่ะ อืม ค่ะอันนี้ก็
ครับผม
คุณครูบอกถึงการเตรียมตัวเองเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงัดกลยุทธ์ต่างๆมาใช้อิงในเชิงของแอบเอาเรื่องของการกระตุ้นทางการตลาดก็ดีการกดกระดิ่งก็ดีต่างๆมาใช้เนาะแล้วก็มีโหนกระแสนะคะในมุมที่อะไรที่ยังโด่งดังเป็นที่น่าสนใจก็หยิบมาใช้เพื่อที่จะกระตุ้นให้เรียนเกิดการเรียนรู้
ใช่ครับใช่ครับ
น้องแพ็คล่ะลูก ทำยังไงในเรื่องของการเตรียมตัวเองในการเรียนออนไลน์นะคะนี่ฝั่งคุณครูบอกไปแล้วเพียบเลยกลยุทธ์ต่างๆโดนใจนักเรียนบ้างไหมแล้วตัวฝั่งของเราเราทำยังไงบ้างลูก
ในส่วนของเรานะคะ การเตรียมตัวเองเราก็ต้องเตรียมทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจค่ะ ถ้าสมมติว่าใจเราไม่พร้อมมีแต่ความคิดลบๆกับการเรียนออนไลน์ มันก็จะ
อืม
ไม่มีอะไรดีขึ้นค่ะ แต่ว่าถ้าเราเปลี่ยนความคิดเปลี่ยน mindset จากเดิมอะค่ะ ให้มันยอมรับกับการเปลี่ยนแปลง มันก็จะช่วยให้การเรียนออนไลน์ของเราเนี่ยมันราบรื่นขึ้นค่ะ นอกจากการเตรียมร่างกายแล้วก็จิตใจแล้ว เราก็ต้องเตรียมพร้อมทางด้านอุปกรณ์ค่ะ เช่น อุปกรณ์ไอทีต่างๆ iPad คอมพิวเตอร์ หรือว่าสมาร์ทโฟนค่ะ
อืม ค่ะโอเคทีนี้ในระหว่างที่ทำการเรียนการสอนไป ปัญหาที่พบมีไหมลูกอันนี้คือเราก็เตรียมแล้วเนาะเตรียมใจเรามาแล้วอุปกรณ์เราก็พร้อมแล้วอื่นๆลูกคิดว่ามีปัญหาอะไรไหมลูกในระหว่างที่การเรียนออนไลน์
ก็มีค่ะหลังจากที่เรียนไปแล้วก็เห็นปัญหาของตัวเองแล้วก็เพื่อนในห้องนะคะ ก็จะเห็นถึงความขัดข้องทางสัญญาณอินเทอร์เน็ตค่ะ
ค่ะ
แล้วก็
อืม
ความพร้อมด้านอุปกรณ์ไอทีค่ะ ในขณะเรียนเนี่ยค่ะ บางบ้านบางอำเภอเนี่ยไฟดับค่ะก็
อืม
ทำให้นักเรียนเนี่ยต้องออกจากคลาสเรียนกระทันหันค่ะ แล้วก็ด้านอุปกรณ์นะคะ บางคนเนี่ยเขาไม่ได้มีอุปกรณ์พร้อมค่ะ อย่างเช่น ไม่มีคอมพิวเตอร์ค่ะ มันก็จะไม่รองรับกับอาจารย์บางท่านที่ใช้การเรียนการสอนในรูปแบบใหม่ค่ะ
อือฮึ
มันก็อาจจะยังเตรียมพร้อมได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีข้อจำกัดทางด้าน อุปกรณ์ทางการเรียนอย่างเช่นหนังสือที่เราไม่สามารถเข้ามารับที่โรงเรียนได้โดยตรงค่ะ และยังมีปัญหาเกี่ยวกับด้านเวลาการสื่อสารกับอาจารย์ค่ะ ที่เรา
อืม
สื่อสารกับอาจารย์ไม่ได้โดยตรงค่ะ เพราะว่าอาจจะเกิดความล่าช้าความขัดข้องบ้าง เพราะว่าเราไม่ได้อยู่โรงเรียนด้วยกัน เราก็
ค่ะ
ไม่ได้ face to face ไม่ได้
เออ
ติดต่อกันได้ง่ายเดินไปหากันอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะค่อนข้างลำบากในด้าน
ค่ะ ส่งข้อความไปอินเทอร์เน็ตครูหมดก็มีเงี้ยเนาะสอนๆอยู่นะคะไฟดับก็มีนะคะอันนี้ก็เป็นปัญหาที่เป็นเกี่ยวเนื่องเกี่ยวกับการเรียนออนไลน์ฝั่งคุณครูล่ะคะ
<chuckles> ค่ะ
มีปัญหาไหมเตรียมเป๊ะเวอร์วังปังมากขนาดนั้นแล้วอุ๊ยปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นยังไงบ้างคะมีบ้างไหมเอ่ย
อันนี้ในส่วนของมุมมองของคุณครูนะครับขอสะท้อน2ปีการศึกษานะครับก็คือ
ค่ะ
ในส่วนของปี63เนี่ยที่ทางม.ต้นใช่ไหมครับที่จะช่วยกันสอนทั้งชั้นใช่ไหมครับม.3 ครูที่สอนสังคมม.3 ก็จะมาช่วยกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยการสอนออนไลน์เนี่ยครูจะไม่เห็นนักเรียนเลยครับว่านักเรียนเนี่ยมีท่าทียังไงเพราะว่านักเรียนส่วนใหญ่เนี่ยจะปิดกล้อง
อื
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนครูพูดคนเดียวหน้าจอเพราะนั้นเวลาโดยปกติเวลาสอนในห้องเนี่ยนะครับคุณครูก็จะสังเกตพฤติกรรมนักเรียนละนักเรียนเริ่มคิ้วขมวดหรือว่านักเรียนเริ่มฟุบหรือว่านักเรียนเริ่มทำอย่างอื่นหรือว่าพูดคุยกับเพื่อนคุณครูก็จะมีการปรับ
ม
เทคนิคแสดงว่าตอนนี้ฉันกำลังสอนบรรยากาศเริ่มไม่โอเคแล้วนะแล้วก็จะมีการปรับกลยุทธ์การสอนณขณะนั้น แต่ตอนนี้คือเราไม่เห็นนักเรียนว่านักเรียนเข้าใจมากน้อยแค่ไหนบางคนก็อาจจะมีพิมพ์คำถาม กลับมาใช่ไหมครับก็จะมีคุณครูอีกท่านหนึ่งอ่านข้อความที่นักเรียนพิมพ์เข้ามาในแชท
ค่ะ
นะครับก็คือจะมีฝ่ายหนึ่งสอนหน้าห้องอีกฝ่ายหนึ่งก็ช่วยกันตอบคำถามนะครับ
ค่ะ เป็นทีม Teaching เนาะช่วยกันดูค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ แล้วพอในส่วนของปี64เนี่ยนะครับก็คือจัดตารางสอนคือใครสอนห้องไหนเข้าเรียนห้องนั้น
สอนห้องใครห้องมันค่ะ
ใช่ครับใช่ครับและทีนี้ก็คือครูคนเดียวก็ต้องจัดการทั้งหมด
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นจากเดิมที่ช่วยกันเป็นทีมก็ต้องแก้ปัญหาคนเดียว
อืม
ก็เลยทำให้ครูต้องมีการวางเงื่อนไข
อืม
นะครับในการเรียนในห้องเรียนนะครับว่าครูตอนที่ครูกำลังอธิบายเนื้อหาเนี่ยครูอาจจะไม่สามารถ อ่านในช่องบทสนทนาของนักเรียนได้ทันทีแต่ถ้าเกิดมีเพื่อนคนไหนเนี่ยมีปัญหาครูอยากจะรบกวนให้นักเรียนเนี่ยช่วยอ่านในช่องแชทเนี่ยให้ครูฟังหน่อยในขณะที่ครูสอน
อือฮึอือค่ะ
นะครับครูก็จะได้ช่วยตอบคำถามในประเด็นเรื่องนั้น
จากทีม Teaching เป็นนักเรียนมีส่วนร่วมมากขึ้น
อย่างเงี้ยนะครับ ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าเราจะไม่เห็นช่องบทสนทนานั้นนะครับ
ช่วยกันดูช่วยกันสะท้อน นักเรียนจะเป็นคนเห็นใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ครับแล้วอีกอันหนึ่งที่ผมเจอมาล่าสุดเนี่ยก็คือ ในระหว่างที่เราสอนเนี่ยมันเกิดสถานการณ์ที่เราไม่คาดคิดครับ
อาเช่น
เช่น ผมสุ่มให้เรียนตอบคำถามใช่ไหมครับแต่ปรากฏว่าคุณครูครับ
ค่ะ
คุณยายผมไม่สบาย
อุ๊ย
เขาเป็นอะไรไม่รู้อะครับคุณครูเอาแล้ว
เรียนอยู่ ค่ะ
คือตอนนี้คือเราเปิดไมค์ทั้งครูกับนักเรียนตอบคำถามใช่ไหมครับแต่มันมีสถานการณ์เนี่ยขึ้นมาเหมือนยายไม่สบายกระทันหันผมควรจะทำยังไงอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อือฮึ
เราก็เลยให้คำแนะนำว่า นักเรียนลองไปดูอาการคุณยายก่อนไหมก่อนที่ จะมาตอบคำถามครูเนาะไอ้ตรงนี้ยังไม่ต้องกังวลนะครับหายาให้คุณยายหรืออาจจะโทรหาผู้ปกครองอะไรเงี้ยครับ แล้ว พอหมดชั่วโมงแล้วก็รีเช็คแล้วว่านักเรียนเป็นยังไงบ้างตอนนี้อะไรเงี้ยเพราะว่านั่นหมายความว่าบางครั้งเนี่ยสอนออนไลน์เนี่ยมันจะมีเหตุการณ์ที่มันไม่คาดคิดครับซึ่ง เราอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าที่เกิดขึ้นกับนักเรียนได้ให้คำแนะนำไปได้อะไรครับ
อืม นอกจากจะเป็นด้านองค์ความรู้ที่กำลังต้องให้แล้วยังต้องเป็นมุมทักษะชีวิตที่ต้องเสริมณขณะนั้นด้วยแล้วก็อาจจะต้องมีมุมมองของการแก้ปัญหาร่วมกันนะคะเพราะว่านักเรียนอยู่ที่บ้านเราบอกไม่ได้หรอกว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับ
ครับผม ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่
กิจกรรมที่เกิดขึ้นที่บ้านนักเรียนอาจจะต้อง หนึ่งคือแรงจูงใจในการเรียนอาจจะต้องไป จัดการปัญหาที่เกิดขึ้นในส่วนนั้นก่อนเนาะเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่ในการแก้ปัญหานั้นนะคะอ้าวในฝั่งของนักเรียนลูกน้องแพ็คมีไหมคะที่เกิดปัญหาขึ้นในระหว่างที่เรียนแล้วก็ลูกแก้ไขปัญหานั้นยังไงบ้างคะ
อาใช่ครับผม
ค่ะปัญหาที่พบระหว่างเรียนนะคะมันก็มีอยู่แล้วล่ะค่ะ
ค่ะ
ข้อจำกัดมันก็มีเยอะมากเหมือนกันค่ะอย่างเช่นตัวอย่างที่ได้พูดไปด้านข้อจำกัดทางด้านอุปกรณ์ไอทีค่ะในบางครอบครัวก็จะมีพี่น้องใช่ไหมคะอย่างเช่นมีฝาแฝดพี่น้องต่างชั้นที่อยู่โรงเรียนเดียวกัน
ค่ะ อืม ค่ะ
เราก็ต้องใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในการเรียนใช่ไหมคะแต่ว่าบ้านบ้านหนึ่งอาจจะมีคอมพิวเตอร์เพียงเครื่องเดียวไม่เพียงพอต่อการเรียนของนักเรียน2คนที่อยู่บ้านหลังเดียวกันค่ะ
ค่ะ
ก็อาจจะทำให้ลำบากในการเรียนออนไลน์ในส่วนนี้ค่ะแต่ว่าก็ต้องแบ่งเวลาแล้วก็จัดการเวลาบริหาร manage เวลาให้มันดีด้วยค่ะ
อื ม ก็คือถึงแม้ว่าจะมีข้อจำกัด แต่เรามีแนวทางในการจัดการก็คือแบ่งตารางจัดสรรเวลาเรียนใช่ไหมคะ ต้องแบ่งแชร์อุปกรณ์ซึ่งกันและกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เอาละ ทีนี้ พอเราเรียนมาสักระยะหนึ่งปัญหาต่างๆเหล่านั้นที่เราคิดว่าเป็นปัญหาเนี่ย จะเห็นได้ว่าเรามีช่องทางออกหมดนะ ความรู้สึกมันเปลี่ยนไปไหม หลังจากที่เราคิดว่า เอ้ย มันเป็นปัญหาในขั้นแรกแหละ แล้วก็มีอื่นๆเข้ามากระทบแหละ ความรู้สึกของการเรียนออนไลน์ผ่าน ในช่วงเนี้ยที่ผ่านมาแล้วเนี่ย รู้สึกต่างกับช่วงแรกยังไง รู้สึกเปลี่ยนไปไหมคะ
พอเราเริ่มได้เรียนมาสักพักแล้วใช่ไหมคะเราก็จะรู้สึกว่าเราปรับตัวได้ค่อนข้างดีกว่าตอนแรกค่อนข้างมากค่ะเพราะว่าตอนแรกมันยังใหม่อยู่แต่ว่าตอนนี้เราได้ลองเรียนมาหลายสัปดาห์เกือบจะเป็นเดือนแล้วอะค่ะแล้วก็ได้รู้ว่าเราควรจะทำยังไงควรทำแบบไหนถึงจะเหมาะสมค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ทั้งเรื่องเวลาความเตรียมพร้อมคืออย่างเช่นการเข้าห้องให้ทันเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนแรกมันอาจจะมีปัญหาว่าเฮ้ยเราอาจจะเข้าเลตนะเข้าไม่ตรงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมันผ่านไปเราก็รู้แล้วว่าเวลานี้เราต้องมาได้แล้วเราควรเตรียมตัวให้พร้อมในการเข้า
ค่ะ ยังไม่อาบน้ำแปรงฟันก็เข้าได้นะลูกเนาะ เพราะปิดกล้องไว้เหมือนครูประดิษฐ์บอกเมื่อกี้นะคะ
ใช่ค่ะ
แอบมองไม่เห็น
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็การเตรียมตัวค่ะอย่างเช่นตอนแรกเราก็จะไม่รู้ว่าอาจารย์ท่านนี้สอนไหนๆเพราะว่ามันจะมีทั้ง
อืม
Google Meet Zoom อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอเราเรียนไปเราก็รู้แล้วครูคนที่1นะสอนที่นี่ครูคนที่2สอนตรงนี้เราก็สามารถเข้าห้องเรียนได้สะดวกมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ
ค่ะ ปรับตัวได้ดีขึ้นนะลูกเนาะ
ใช่ค่ะ
คุณครูล่ะคะ สอนมาแล้วรู้สึกเป็นยังไง สบายใจขึ้นบ้างหรือยังกับสิ่งที่เราต้องทำในรูปแบบของการเปลี่ยนแปลงค่ะ
ในส่วนของการสอนนะครับ ก็คือในช่วงแรกเนี่ยจะมีปัญหาที่ว่า นักเรียนเข้าเรียนไม่ครบครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมีวิธีการยังไงที่จะดึงดูดให้นักเรียนเนี่ยเข้าชั้นเรียนนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นการเช็คว่าขณะที่นักเรียนเรียนออนไลน์เนี่ยอยู่กับเราจริงๆไม่ได้ on แล้วก็ตัวหายไปไหนก็ไม่รู้อะไรแบบนี้ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการที่ผมใช้เนี่ยก็คือ
ค่ะ
ใช้เกมครับ
อือฮึ
เกมออนไลน์เนี่ยนะครับหมายความว่าถ้านักเรียนเนี่ยเข้าเรียนเนาะซึ่งเราอาจจะยิงเกมเนี้ยไปในระหว่างเรียน หรือว่าตอนท้ายคาบ หรืออาจจะเป็นก่อนเรียนแบบนี้ครับ นักเรียนที่เข้า login เข้าใช้งานเนี่ยเราก็ถือว่าอ่ะ โอเค ขณะเนี้ยที่เรากำลังสอนอยู่เนี่ยนักเรียนยังอยู่กับเราจริงๆนะครับ แล้วก็มีส่วนร่วมเกี่ยวกับการทำกิจกรรมการเรียนการสอนจริงๆ อย่างเงี้ยนะครับ ก็ถือว่าเอาส่วนเนี้ยเป็นการเช็คด้วยนะครับว่านักเรียนอยู่กับเรา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในการเรียน
อยู่ในคาบเรียนเรียบร้อยนะคะ
นะครับ
ทีนี้ คำถามสุดท้ายที่อยากจะให้ทั้งสองท่านสะท้อนเราปรับทัศนคติความรู้สึกเรายังไงอะกับเรื่องของการเรียนออนไลน์ว่าทำยังไงให้รู้สึกดีขึ้นทำยังไงให้รู้สึกพร้อมนะคะ ครูประดิษฐ์ค่ะ
ในส่วนของมุมมองครูผู้สอนนะครับ ในส่วนของ ทัศนคตินะครับ แล้วก็ความรู้สึกที่มีต่อการเรียนออนไลน์นะครับ ก็พบว่า ผมรู้สึกว่านักเรียนเนี่ย มี การใช้แล้วก็การใส่ใจในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีอย่างมีวินัยมากขึ้นครับ
เยี่ยมเลยค่ะ
เพราะว่านักเรียนเริ่มมีการเรียนรู้ครับว่าเทคโนโลยีในรูปแบบนี้ฉันควรจะใช้ยังไงในทางที่ถูกสำหรับในการศึกษานะครับแล้วก็นักเรียนมีความรับผิดชอบมากขึ้นครับ
ค่ะ
เพราะว่า นักเรียนต้องรู้แล้วว่าคาบเรียนเนี้ยนักเรียนควรจะเข้าเรียน อย่างภาษาอังกฤษใช่ไหมครับปกติ NP นักเรียนก็จะมีการแยกชัดเจนถูกต้องไหมครับเข้าเรียนตามปกติ
ค่ะ
หรือแม้กระทั่ง ในช่วงของ ขั้นเวลาพักใช่ไหมครับที่เรียนอาจจะออกห้องไปใช่ไหมครับอาจจะทำธุระส่วนตัวหรือทานข้าวแล้วก็กลับมาเรียน
ค่ะ
ก็ถือว่านักเรียนมีความรับผิดชอบมากขึ้นครับ
กลับเข้ามาเรียนตรงเวลาเนาะ
ใช่ครับแล้วก็นักเรียนพร้อมที่จะเรียนรู้ครับ
ค่ะ
ในส่วนของนวัตกรรมใหม่ๆหรือเนื้อหาที่ครูมอบให้นะครับซึ่งครูอาจจะสอน ผ่านออนไลน์การใช้นวัตกรรมซึ่งนักเรียนก็มีการตอบสนองแล้วก็การเรียนรู้ที่ดีครับ
ค่ะ
แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือในเรื่องของ ทีมเพื่อนช่วยเพื่อน
อืม
ของแบบออนไลน์ครับนั่นหมายความว่าบางทีนักเรียนอาจจะตอบ
ค่ะ
คนเดียวรู้สึกไม่มั่นใจครับ
ค่ะ
เพราะนั้นครูจะใช้วิธีการสุ่ม เป็นแบบ3คน
ค่ะ
5คนให้ช่วยกันตอบ มีใครจะเสริมเพื่อนไหมครับเลยทำให้นักเรียนเนี่ยสามารถกล้าแสดงความคิดเห็นเนี่ยของตัวเองมากขึ้นครับมีความมั่นใจแล้วก็
ค่ะ
รู้สึกว่าออกมาจาก safe zone ของตนเอง
อืม
ที่ตนเองไม่กล้าคิดไม่กล้าตอบเนี่ยแต่ตัวเองก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันยังมีเพื่อนอยู่นะ
ค่ะ มีเพื่อนช่วยนะไม่ใช่เป็นคนเดียว
ใช่ครับเนาะเพื่อนก็ไม่ได้ทิ้งกันถึงแม้ว่า
อา
จะเรียนอยู่ที่บ้านของใครของมันอย่างเงี้ยครับแต่ว่าทุกคนก็จะเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน
ค่ะ ค่ะซึ่งประโยคที่คุณครูพูดมานะคะสะท้อนมุมมองของ
ครับผม
การเรียนที่ค่อนข้างทำให้เกิดความสบายใจของนักเรียนนักเรียนกล้าที่จะออกมาจาก safe zone ของตัวเองแล้วก็กล้าที่จะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเพื่อนๆนะคะเอาละค่ะลูกน้องแพ็คช่วยบอกคุณครูหน่อยสิลูกหนูมีวิธีการปรับทัศนคติความคิดของตัวเองยังไงเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนออนไลน์ลูก
ค่ะในช่วงแรกนะคะต้องยอมรับเลยว่ามันค่อนข้างยากที่จะปรับตัวมากๆค่ะเพราะว่ามันเป็น
ค่ะ
เหตุการณ์ใหม่ๆที่แบบเราไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้นค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้ามันเกิดขึ้นแล้วเราก็ต้องยอมรับแล้วก็พร้อมที่จะเปลี่ยนมันค่ะ ถ้าเราไม่เปลี่ยนมันก็ไม่เกิดผลดีอะไรต่อเรา แต่ว่าถ้าเราลองปรับอาจจะไม่ใช่แบบว่าหักดิบปรับเลย ปรับทีละนิด
อืม
ปรับทุกวันจนมันค่อยๆดีขึ้นในที่สุดค่ะ
ค่ะ
โดยวิธีการปรับของแต่ละคนนะคะ มันก็จะไม่เหมือนกันอยู่แล้วค่ะ มันอาจจะมีแนวทางบอกข้อ
ค่ะ
1 2 3 แต่ว่าเราไม่สามารถปฏิบัติตามนั้นได้ตรงๆ เราอาจจะปรับในวิถีการเรียนของเราให้มันเข้ากับเรามากที่สุดค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีการเปลี่ยน mindset ให้มันยอมรับกับการเรียนรู้ใหม่ๆค่ะ มีการพูดคุยกับเพื่อนครูแลกเปลี่ยนมุมมองความคิดเห็น ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น พร้อมรับกับสถานการณ์ในตอนนี้ค่ะ
เยี่ยมเลยนะคะก็คือถึงแม้ว่าเราจะต้องปรับตัวเองให้กับเข้ากับสิ่งใหม่ก็ตามแต่เราก็ต้องมีความสุขด้วยเนาะมีตัวเองเป็นฐานบนความที่ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับใครแล้วก็ยังมีส่วนร่วมกับเพื่อนๆคนอื่นด้วยนะคะค่ะท่านผู้ฟังคะแล้วก็เหล่านี้ทั้งหมดที่คุณครูแล้วก็นักเรียนได้สะท้อนออกมาเนี่ยมันแสดงให้เห็นถึงทักษะที่จำเป็นในโลกปัจจุบันหนึ่งทักษะที่เราเรียกว่าการคิดเป็นค่ะซึ่งการคิดเป็นเนี่ยเป็นคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดในโลกปัจจุบันนี้ซึ่งจะทำให้ ทุกคนมีชีวิตอยู่อย่างมีความสุขนะคะซึ่งเจ้าการคิดเป็นนี่เองเป็นการคิดที่ดีแล้วก็มีประโยชน์แล้วก็ทำให้แสดงออกมาในมุมมองที่ดีด้วยนะคะในส่วนของการคิดเป็นเนี่ยมันจะประกอบด้วยทักษะการคิดด้านต่างๆนะคะอันแรกเลยก็คือทักษะการสื่อความหมายซึ่งเป็นทักษะที่สามารถถ่ายทอดความคิดของตัวเราเองสู่ผู้อื่นบอกสิ่งที่เราเข้าใจแล้วก็สิ่งที่เรารับรู้เรียนรู้เหล่านั้นให้กับผู้อื่นได้เข้าใจได้ซึ่งก็เป็นยกตัวอย่างเช่นทั้งสองท่านสามารถบอกสิ่งที่เรียนรู้เข้าใจรู้สึกนึกคิดให้กับนักเรียนจนกระทั่งมีเกิดการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเรื่องของการเรียนการสอนซึ่งกันและกันได้รวมไปถึง การคิดเชิงระบบค่ะทักษะในการจัดการระบบความคิดต่างๆแล้วก็สามารถที่จะมองเห็นการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในเชิงระบบอย่างที่นักเรียนมองเห็นแล้วก็คุณครูมองเห็นว่าถ้าจัดการเรียนการสอนแบบนี้นะจะส่งผลอย่างไรแล้วก็นำมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงกระบวนการที่เกิดขึ้นได้นะคะทักษะการคิดเชิงวิเคราะห์ค่ะเป็นการแยกแยะองค์ประกอบต่างๆที่เกิดขึ้นรวมไปถึงมองเห็นความแตกต่างแล้วก็ความเหมือนเพื่อที่จะนำสิ่งนั้นเนี่ยมาเป็นแนวทางในการแก้ปัญหาแล้วก็พัฒนาความสามารถของตนเองไม่ว่าจะเป็นนักเรียนก็ดีหรือครูก็ดีมองเห็นเรื่องของการแตกต่างในการเรียนการสอนในแบบเก่าแล้วก็แบบใหม่แล้วก็ในรูปแบบของการสอนออนไลน์แล้วก็รวมไปถึงการที่ ความแตกต่างของการสอนในระบบที่เรียนในโรงเรียน การแยกแยะเชิงวิเคราะห์แบบนี้ทำให้คุณครูและนักเรียนปรับตัวเอง ที่จะหาแนวทาง นะคะถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นแล้วก็ แก้ปัญหาในเรื่องของการเรียนการสอนของตัวเองได้อย่างดีขึ้น ทักษะการคิดเชิงสร้างสรรค์ ทั้งสองท่านมองเห็น มีความแตกต่างในเรื่องของการคิดที่หลากหลาย คิดแบบนั้นไม่ได้ แก้ปัญหาแบบนี้ไหม ในเรื่องของการเรียนการสอนไม่ได้เป็นเรื่องของการมุ่งเน้นในให้เรียนการสอนในรูปแบบเชิงวิชาการอย่างเดียว แต่มีการนำ เรื่องราวของการเชิงการตลาดหรือการโหนกระแสที่เป็นที่สนใจในช่วงเวลานั้น เอามาประยุกต์ใช้ให้เกิด วิธีการสอนที่ดียิ่งขึ้น และที่ขาดไม่ได้ เรื่องของการทักษะการคิดเชิงจริยธรรม ซึ่งเป็นการคิดที่ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อตนเอง มองเห็นองค์ประโยชน์ของผู้อื่นและสังคมด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่ มันต้องเรียนแหละ เรียนยังไงล่ะ ให้เกิดประโยชน์กับตัวเอง มันต้องสอนแหละ สอนยังไงหรอ ให้นักเรียนของเรามีความสนใจ มีความเข้าใจ เช็คชื่อนักเรียนยังไงล่ะ ให้นักเรียนมีส่วนร่วม แล้วก็นักเรียนไม่หลุดกรอบออกไป หายไปจากการเรียนการสอนของเรานะคะ ค่ะ และทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวกับการคิด แล้วก็การเผชิญปัญหาที่บนโลกแห่งการเปลี่ยนแปลงบนการเรียนการสอนที่เราต้องเผชิญต่อไปนะคะ แล้วด้วยสถานการณ์ในปัจจุบันนะคะ ท่านผู้ฟังเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะเห็นการศึกษาภายในประเทศไทยเนี่ยผ่านพ้นวิกฤตในรอบนี้ไปอย่างราบรื่น แล้วก็ เราก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคณาจารย์ คุณครู นิสิตนักศึกษารวมถึงนักเรียนทุกๆสถาบันที่จะก้าวพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็เป็นแง่คิดดีๆในเรื่องของการสอนออนไลน์ แล้วก็ การปรับประยุกต์ใช้ในเรื่องของการคิดให้มา มีทักษะชีวิตเพื่อที่จะก้าวไปสู่โลกของการเปลี่ยนแปลง ก็ฝากความคิดดีๆนี้ไว้แล้วพบกันใหม่กับพวกเราใน EP หน้าสำหรับพวกเราทั้ง3คนในวันนี้ก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ